สวัสดีครับทุกท่านมาเจออาจารย์โชว์นะครับ วันนี้ ก็ยังขำๆอยู่นะครับว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วด้อมส้มแล้วกลุ่มที่เชียร์ก้าวไกลเขาจะไปยังไงต่อล่ะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาพูดชัดเจนเลย ว่า ต่อให้ถอย112สวเอ่ยสสเอ่ยกลุ่มที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ไม่มีใครยกมือให้ แต่ด้านนะครับ พิธาดันไปออกรายการแฉ แล้วพูดเองกับปากตัวเองออกมาชัดเจน 100% เลยบอกว่า ถ้าพิธายอมถอย112ก็ได้เป็นนายกแล้ว อ้าว มันหมายความว่ามันมีการติดต่อบอกคุณพิธาให้ถอยประเด็น112แล้วพรรคภูมิใจไทยกับสวเขาจะยกมือให้ มันก็เป็นอย่างที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้สิครับ ผมเคยพูดบอกด้อมส้มแล้วว่า ให้ยอมถอยเกี่ยวกับเรื่อง112ก่อนพูดคุยกันกับพรรคอื่นๆก่อนแล้วสุดท้ายแล้ว เขาก็จะ ยกมือสนับสนุนให้พิธาเป็นนายกแต่ด้อมส้มกลับดันทุรังครับ บอกว่าโอ๊ยอย่าพูดเลย มันเป็นข้ออ้าง ถึงจะถอยเรื่อง112นั่นนะ พรรคอื่นๆเขาก็ไม่ยกมือให้หรอกสวเขาก็ไม่ยกมือให้หรอก ไอ้คำคำนี้จำได้ไหม ซึ่งเถียงกันมา พักใหญ่เลยแล้วก็ เถียงจนแบบว่าเราโอ๊ย ไอ้พวกนี้ขี้เกียจเถียงด้วยแล้ว บอกไปมัน ก็ไปเชื่อมั่นนะครับว่า ต่อให้ถอย112เขาก็ไม่ยกมือให้หรอกเพราะมันเป็นข้ออ้างของเขา ที่ไหนได้ พิธาไปออกรายการและพูดชัดเลยว่า ถ้าถอย112ภูมิใจไทยและก็สวจะยกมือสนับสนุนให้เป็นนายกแล้วได้เป็นนายกแต่พิธาก็อ้างแบบเหมือนตัวเองมาตรฐานสูงบอกว่าอ้างว่า ถ้าผมตบัดสัตย์แล้วจะพูดกับประชาชนยังไงโดยลืมไปว่า112มันเป็นนโยบายหนึ่งเท่านั้นเอง112เป็นนโยบายเดียว แล้วก็ทำเพื่อคนไม่กี่คน ไม่รู้ว่าใครได้ประโยชน์ แต่299นโยบายที่ให้ กับประชาชนไว้ที่อ้างบอกประชาชนไว้ว่า ถ้าเลือกผมนะ ผมจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้ง299ข้อ ไม่สามารถทำได้ เพียงแค่ ต้องเอา112ไว้เท่านั้นเองกลัวตบัดสัตว์ เฮ้ยเรื่องนี้ไม่จริงครับ14ล้านเสียงไม่ได้เลือกก้าวไกลมา ให้แก้112อย่างเดียวแล้วก็ทอดทิ้งนโยบาย299ข้อถือว่าตบัดสัตว์ต่อประชาชนที่เลือก voter ของก้าวไกลเท่านั้นเองครับ ใครกันครับที่ตบัดสัตว์ที่นี้ คิดดีๆครับ คิดดีๆว่า ใครเป็นคนตบัดสัตว์กันแน่ ระหว่าง ถ้ายอมทิ้ง112ไปแค่เรื่องเดียว แล้วก็ได้มาเป็นนายกแล้วก็ได้บริหารราชการแผ่นดินทำประโยชน์ให้กับประชาชนหยิบเอา299ข้อนี้มาทำให้ประชาชนทั้งประเทศให้เขาดีขึ้น แต่เจตนาคุณไม่ได้ต้องการที่จะไปบริหารไงครับ ก็รู้ว่ามันทำไม่ได้ รู้อยู่แก่ใจว่ามันทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น ไอ้ที่บอกว่าเงินคนชราเพิ่มเป็น 3,000 ต่อเดือน พูดออกมาแล้วนะครับว่าทำไม่ได้ ต้องรอดูถึง70เนาะ เหตุผลที่ว่าทำไม่ได้ต้องดูก่อนว่า จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไง ต้องดูก่อนว่าจะไปเอาเงินจาก ทหารมาได้ยังไงจะไปลดกับเงินที่นะครับ ไปลดเงินของเขาอ่ะ ซึ่งไม่ได้ไปหามาจากที่อื่นนะ จะไปลดเงินของทหารลง ไปลดเงิน ของตำรวจลงไปลดเงินของหน่วยราชการอื่นๆลงถ้าลดได้ถึงค่อยจะสามารถทำได้ซึ่งทำแต่ละปีนะ แต่ละปีต้องใช้เงิน400,000 ล้าน เป็นอย่างต่ำ ซึ่งก็พูดตรงๆว่าจะไปลดในส่วนไหนล่ะ400,000 ล้านน่ะ จะไปดึงเอาส่วนไหนออกมาให้ได้ปีละ400,000 ล้านแล้วไปทำเป็นเงินคนชราโกหกตั้งแต่ต้น เป็นการโกหกคนชรา แล้วคะแนนเสียง14ล้านเสียงเอามาเป็นตัวอ้างว่าจะต้องแก้112ทั้งที่14ล้านเสียงนั้นมีตั้งหลายล้านเสียงที่เขาทำที่เขาไปเลือกเพราะว่าเขาแบ่งให้และที่เขาไปเลือกเพราะว่าเขามีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนชรา เฮ้ยบางคนมี พ่อแม่ที่อายุ60ขึ้นบางคนมีตั้ง 3-4 ราย เขาก็มองดูนะครับว่าเฮ้ย ฉันทำงานฉันจะได้ผ่อนค่าแรงเพราะว่า ถ้าได้เดือนละ 3,000 นะบ้านฉันมีคนแก่อยู่3คน คนแก่บ้านฉันมีอยู่3คนจะได้เดือนละ 9,000 โหเดือนละ 9,000 แสดงว่า มันลดภาระที่ฉันทำงานไม่จำเป็นต้องส่งให้พ่อแม่แล้วปู่ย่าตายายไม่ต้องส่งแล้ว ก็จะได้เงินตรงนั้นมาใช้จ่ายในค่ากินค่าใช้เพราะว่าบ้านอะไรต่างๆนานา ก็ไม่ต้องเช่าแล้วมีที่ อยู่มีที่ทำกิน ก็สบายแล้วคนแก่อยู่ที่บ้านนอกเราสบายแล้วก็เลยไปเลือกให้ พอไปเลือกให้แล้ว ก็เจอตบัดสัตว์ครับ มันไม่ยอมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่หาเสียงพยายามแค่มันเป็นนี่แหละที่อ้างว่าเทคนิคหาเสียง ออกนโยบายไปเยอะๆๆๆไม่รู้จะทำได้ไหมไม่รู้ออกนโยบายไปแบบพูดให้เลิศหรูว่าโอ้ผมจะทำนั่นทำนี่ครับสุดท้าย มาโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าไม่แก้112ผมไม่สามารถทำทุกอย่างได้นะครับทั้งที่แก้112นั้นมันช่วยแค่คน200คน ที่ติดคุกอยู่นะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนทั้งประเทศวะ นี่จึงเป็นคำถามให้หลายๆคนที่อยากรู้นะครับว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันจะไปยังไง พรรคก้าวไกลนะพิธา ออกมาพูดแบบนี้นะครับ ด้อมส้ม หงายเงิบ ด้อมส้มอุตส่าห์ชงมาตลอดไม่มีการพูดคุยก็มาฉีกหน้าด้อมส้มแล้วไปเขาโทรหาสายแทบไหม้ พูดกันแล้วเคลียร์กันแล้วแค่ให้ถอย112เฮ้ยแล้วทีนี้มันลามมาถึงพรรคเพื่อไทยเว้ยพรรคเพื่อไทย อุตส่าห์ด้อมส้มอุตส่าห์ว่า มันมีคนบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยไปคุยกันเลยเรื่อง112ไม่เคย มาพูดเรื่องนี้เลยไม่เคยจะอันนี้เลยก็ถีบออกจาก MOU อย่างนั้นอย่างนี้ที่พูดมาแสดงว่าทั้งหมดที่พูดมา ก็ปั้นน้ำเป็นตัวครับ ด้อมส้มและพรรคก้าวไกลปั้นน้ำเป็นตัวแล้วครับ ไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่เคยมาปรึกษาไม่เคยมาพูดคุย ไม่ใช่แล้วครับ คำพูดเป็นนาย คนที่ตบัดสัตว์ที่แท้จริงคือคนที่ยอมทิ้ง อุดมการณ์ยอมทิ้งนโยบายทุกอย่างเพื่อสนองตอบใครบางคนนะ ที่บอกว่าเพื่อใครไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะถามก้าวไกลว่าทำเพื่อใคร ทำเพื่อใครล่ะครับ112จำเป็นต้องแก้ขนาดนั้น ทำเพื่อ กลุ่มไหน ยอมรับมาเถอะครับ ประชาชนจะได้รู้ ประชาชนตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คุณ ทำมาเนี่ยมันทำเพื่อใคร ไอ้ที่อ้างว่าคุณธรรมสูงส่ง ยกตัวเองให้เหนือคนอื่นเขา และต่อไปไม่แน่นะครับ ที่บอกว่าจะรอ4 ปีรับรองเพื่อไทยสูญพันธุ์ไม่แน่นะครับ พรรคเพื่อไทยเขาได้เริ่มทำงานเขาได้เริ่มจับมือกันกับกองทัพเขาได้เริ่ม จับมือกันกับพรรคอื่นๆ คุณอย่าไปคิดนะครับว่าคุณจะนั่งรอนอนรอเฉยๆ กับการที่พรรคเพื่อไทยได้ทำงานอย่างดีอ่ะเหมือนในยุคคุณทักษิณมา4 ปีซ่อม4 ปีสร้าง ถ้าเขาซ่อมเขาวางรากฐานประเทศไว้ได้ดี ไม่มีทางสูญพันธุ์ครับ ไม่มีทางสูญพันธุ์แล้วพรรคก้าวไกล เขาก็จะดูด้วยว่าเฮ้ย พรรคนี้ ที่เคยให้สัญญากับประชาชนไว้ แล้วก็โทษแต่คนอื่นว่าเป็นเพราะคนอื่นนะถึงไม่ได้มาบริหารประเทศโทษคนนั้นโทษคนนี้แต่ไม่เคยโทษตัวเองไง ประชาชนเขาดูออกครับ แล้วต่อไปเขาจะไม่มีแบบรูปแบบน้ำเน่าอย่างนี้ เนี่ยไอ้แบบที่บอกว่าความทุกข์ของประชาชนอย่างไปทำสภาล่มอย่างเงี้ย ตัวเองนั่งอยู่ในสภาแล้วมันเป็นความเดือดร้อนของเกษตรกรครับแม้แต่ในอดีตเลยไม่มีใครทำแบบนี้ครับ ไม่มีพรรคไหนที่เป็นฝ่ายค้านที่จะแบบว่ามานับองค์ประชุมมาแบบมาเล่นเกมการเมืองในความทุกข์ของประชาชนแบบนี้เขาไปคุยกันเรื่องอื่นๆเรื่องกฎหมาย ถ้าจะสู้กันไปสู้อื่นๆแต่นี่มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนไง กล้าทำต้องกล้ารับนะก้าวไกล ผลตีกลับครับ ไปคอยดูกระแสตีกลับที่มันจะตีกลับใส่กับพรรคก้าวไกลอย่างรุนแรงครับแล้วก็เมื่อยิ่งมันไปกระทบกับว่า คุณทักษิณได้กลับมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ประเทศไทยก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆในการที่ว่า ประเทศไทยสร้างความเชื่อมั่นแล้ว ฝ่ายเป็นที่เป็นรัฐบาลฝ่ายเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลแล้วจับมือกับทหารประเทศมันมั่นคง เขาไม่ต้องไปแคร์เขาไม่ต้องไปห่วงว่าในวันข้างหน้าจะมีการทะเลาะกันอีกไหมไม่ต้องห่วงว่าในวันข้างหน้าทหารจะมายึดอำนาจอีกไหมเพราะในอดีตนั้นก็คือทหารกับพลเรือน ไม่ได้ถูกกันเหมือนทุกวันนี้ และนี่มันเป็นประสบการณ์นี่ครับมันเป็นประสบการณ์ของทหารทหารเขาได้เห็นแล้วว่าเขายึดอำนาจมาหลายปีนี่มันไม่สามารถที่จะบริหารบ้านเมืองได้ดีขึ้นเหมือนในยุคคุณทักษิณทำเขารู้ว่าขั้นตอนอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ประชาชนนั้นมันจะต้องมีหลายๆส่วนมารวมกัน พรรคก้าวไกลตกขบวนแล้วครับ เล่นเกมเล่นแง่เล่นชิงไหวชิงพริบ อ้างว่าตัวเองมีทักษะอ้างว่าตัวเองมีแนวคิดที่เป็นแบบระบอบประชาธิปไตยที่ไหนได้ แนวคิดที่บอกว่าฉันต้องได้เท่านั้นมันเป็นแนวคิดเผด็จการ นะครับ151จะมาควบคุมมาเหยียบหัวทุกคน151จะมาดูถูกพรรคอื่นๆว่ามึงแพ้เลือกตั้ง มึงแพ้กูนะ กูได้151 141มึงแพ้กูนะ ภูมิใจไทยมึงได้71แล้วมึงแพ้กูนะ พลังประชารัฐมึงได้40แล้วมึงแพ้กูนะรวมไทยสร้างชาติได้36มึงแพ้กูนะ อย่างนี้เล่นการเมืองแบบน้ำเน่าแบบเดิมจะบอกให้นะครับว่าพรรคที่ เข้ามาทุกพรรคชนะการเลือกตั้งมาทุกพรรคไม่ได้แพ้พรรค ก้าวไกลแต่อย่างใด เขามาจับมือกันเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มเดียว ชนะทุกสิ่งทุกอย่างครับชนะก้าวไกลก้าวไกลมี151จะไปชนะใครได้แล้วไม่มีใครจับมือด้วยไม่มีใครร่วมมือด้วยเพราะในกฎหมายในกติกาเขาบอกว่า คนชนะเลือกตั้งมา ได้เสียงมาแล้วก็รวมเสียงให้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา เอาแล้วมึงได้551มึงชนะใครอ่ะ มึงไม่ได้ชนะใครครับ มึงไม่ได้ชนะใครเลยนะ จะอ้างว่าชนะพรรคนั้นพรรคนี้มึงยังไม่ได้แข่งเรื่องอะไรเลยแต่พรรคหลายๆพรรคเขามารวมกันน่ะเขาแข่งกันในสภา เพราะทุกๆเสียง141เสียงชนะเลือกตั้งมานะครับ71เสียงชนะเลือกตั้งมานะครับไม่ได้แพ้นะ151ของมึงก็ชนะเลือกตั้งมาเขาก็รู้ ทุกพรรคชนะเลือกตั้งมาหมดครับ จะมาอ้างอิงว่าได้แค่อันดับไม่ใช่แพ้ชนะครับ อันดับก็คือลำดับเขาก็ให้สิทธิ์อันดับหนึ่งแล้วนี่ครับตั้งรัฐบาลก่อน พอตั้งไม่ได้ก็ต้องมาสิทธิ์อันดับสองตั้ง เขารวมเสียงได้เขาก็ได้เป็นรัฐบาลเขาก็ได้เป็นนายกนี่แหละครับมันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง แล้วคุณบอก151คุณจะเหยียบหัวทุกคน คิดผิดคิดใหม่ครับ คิดผิดคิดใหม่การเลือกตั้ง เราเลือกตั้งได้สสที่ชนะครับ ชนะมากี่เสียงกี่เสียงว่ากันไป การเลือกนายกรัฐมนตรีต้องไปโหวตกันในสภา โหวตเสร็จแต่งตั้งโปรดเกล้าลงมา ถึงได้เป็นนายก ถึงจะได้เป็นระบบรัฐสภาระบบบริหารนิติบัญญัติที่สมบูรณ์ ไปคิดดีๆผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้า คุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอหรือว่าคุณจะ แบบ จะเฉยไฉจะแถไปเรื่อยๆอย่างนี้ทำให้สังคมเข้าใจผิดเรื่อยๆอย่างนี้ ผมจะบอกให้นะ สังคมไทยต้องเรียนรู้เรื่องนี้ให้หมด คนไทยต้องเข้าใจจุดนี้ ฟังให้ชัด ฟังผมไม่ชัดดูอีกรอบ นะครับเห็นไหมครับ พิธาเนี่ย ถือว่าฆ่าตัวตายไปออกรายการแฉอย่างเงี้ย ด้อมส้ม แทบจะกัดลิ้นตายนะครับพิธาไปบอกว่า ถ้าตัวเองยอมถอยตัวเองได้เป็นนายกแล้วสรุปแล้ว ทุกคนเขาก็เลยรู้กันอ๋อ แสดงว่าเขาก็คุยกันอยู่ไอ้ที่เคยบอกว่าไม่เคยคุยไม่เคยบอกไม่เคยอะไรเนี่ย ตอแหลมาทั้งนั้นครับ ตอแหลทั้งนั้นพรรคอื่นๆเขาก็คุยครับ ระดับการเมืองขนาดนี้ใครจะไม่คุยล่ะเขาก็ขอเรื่องนี้เป็นหลักก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวประกันครับเอาเรื่อง1-2ตัวประกันแล้วใครเขาจะเชียร์คุณล่ะ ต่อไปเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้โกหก เอาเรื่อง112มาเป็นอ้างอีกแล้วนะครับ112จะอ้างได้ครั้งนี้ได้ครั้งเดียวครับ ครั้งต่อไปรับรองครับก้าวไกล คะแนนเสียงน้อยลงแน่นอนเพราะคนอื่นจะไม่เชื่อแล้วจะไปเลือกยังไงมันก็จะเน้นแค่112จะไม่เอานโยบายอื่นๆครับตอนแรกเขาอุตส่าห์เชื่อใจว่าจะได้รวมกับเพื่อไทยไปตั้งรัฐบาลแล้วเอานโยบายทุกสิ่งทุกอย่างมาทำให้มันเสร็จ แต่ตอนนี้ไม่ครับก้าวไกลจะเน้นอย่างเดียว112อย่างเดียวสุดท้ายแล้วกระแสประชาชนกระแสสังคมเขาจะตีกลับ แล้วเตรียมรับมันให้ดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชม YouTube อาจารย์โชว์นะครับกดไลค์กดแชร์ช่วยหน่อยกดคอมเมนต์มาท่านอยากเรียนพูดคุยกันมาก็คอมเมนต์มาเยอะๆครับคอมเมนต์ยิ่งคอมเมนต์มาเยอะๆปุ๊บผมจะได้อ่านจะได้เอามาเป็นคลิปต่อๆไปท่านอยากฟังเรื่องอะไรท่านอยากรู้เรื่องอะไรเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe ให้อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรต่างๆกระดิ่งขึ้นปุ๊บ โอเคมันจะได้รู้ทุกครั้งที่ผมได้ มีการที่ ลงคลิปลงอะไรมันจะได้เห็นทันทีขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ